นักเรียนเป็นไงบ้างคะคาบที่แล้วเรียนวิชา
สวัสดีครับ
เรียนวิชาอะไรไปคาบที่แล้ว
รอบที่แล้วเรียนคณิตศาสตร์ครับอาจารย์
โอ้เครียดมาเลยเนาะเออเดี๋ยวมาเรียนคาบนี้เอาผ่อนคลายผ่อนคลายเนาะก็เดี๋ยวแนะนำตัวอีกรอบก่อนเนาะก็ชื่อคุณครูชมัยพร ธัญญเจริญนะคะเรียกว่าครูคุณครูชมัยก็ได้เนาะหรือเรียกง่ายๆ เป็นกันเองเป็นกันเองผ่อนคลายผ่อนคลายไม่ต้องเครียดเนาะ เออวันนี้แบบ เราจะแบบก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามาเกริ่นนำกันก่อนว่าเราจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องอะไรกัน อย่างแรกเลยก็คือ นักเรียนรู้จักสุนทรียภาพไหมคะว่ามันคืออะไร พอทราบไหมมันคืออะไรเคยเรียนปะสุนทรียภาพทางศิลปะ
อืม ไม่รู้เลยครับครูสุนทรียภาพคืออะไร
อื มยังไม่รู้เนาะยัง ยังไม่เคยเรียนเดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาเรียนกันแต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวคุณครูมีคลิปให้ดูก่อนเป็นคลิป เอ็ม วี เพลงเนาะสองเพลงแล้วก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ย ดูแล้วก็เออเลือกว่าชอบ เอ็ม วี ไหนมากกว่ากันแล้วพอเราดูสองคลิปนี้จบแล้วเราก็จะมาคุยกันเนาะว่าคิดเห็นยังไงกับ เอ็ม วี เพลงเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูเพลงกันเลยอ่าเดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอให้ดูนะคะ เห็นหน้าจอที่ครูแชร์ไหมคะ อ่าเดี๋ยว
เห็นครับ
อ่าเรามาเริ่มที่ เอ็ม วี แรกกันก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวขยายก่อน นี่อ่ะมาเริ่มเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณครูนี่ก่อนดีกว่าเผื่อเน็ตอาจจะไม่ค่อยเสถียรเดี๋ยวคุณครูจะ เอ่อส่งเว็บ คลิปไปให้ด้วยเนาะเผื่อแบบว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวมันกระตุก เดี๋ยวคุณครูเอาเว็บให้ก่อน อันนี้เป็น เอ่อเพลงแรกนะคะแล้วก็เพลงสองเป็นอันนี้ คุณครูใส่ไว้ให้เผื่อแบบดูแล้วกระตุก <laughs> ให้ไปก่อนอ่ามา ต่อมาต่อมา มาดูกันเลย อ่ามาแล้วเพลงแรก
My Invisalign has.
อุ้ยผิดเพลง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราผิดพลาดกันได้ผิดพลาดกันได้ผิดเพลงแรกอันนี้ <laughs> มามามา อ่ะ
Hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show? Show you how to live life, yeah, you know you're fucking gold.
ได้ได้ยินเสียงคลิปชัดใช่ไหมคะ คลิปกระตุกไหมเอ่ย
กระตุกนิดนึงครับ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันกระตุกดูดูในคลิปที่คุณครูส่งไปให้ได้เลยนะคะ ในแชทเผื่อแบบเน็ตอาจจะไม่แบบมันอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปด้วย แล้วก็ เราดูของเราเอง
Give you all my time if you wanna take it slow.
ได้ด้วยเลยนะ
Your soul is lovely. Uh. Hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show? Show you how to live life, yeah, you know you're fucking gold. Give you all my time if you wanna take it slow. Your soul is lovely. You're my little pick me up, yeah. You fill up my cup, yeah. There's never enough of you. If I could have two of you, I would. Maybe that's a bit greedy. We don't gotta keep it P G. Darling, we can just break free. It's on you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 . Hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show? Show you how to live life, yeah, you know you're fucking gold. Give you all my time if you wanna take it slow. Your soul is lovely. Hey, hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show?
โอ้มีเด็กนักเรียนเข้ามาเพิ่มนะคะ <laughs> อ่ะเป็นประมาณนี้เนาะเพลงแรก เดี๋ยวไปดูเพิ่มได้ในเอ่อในคลิปที่ครูส่งไปเนาะนะเรามาดูคลิปที่สองกันเลยนะคะ นักเรียน มามาดูคลิปที่สองกันค่ะ นักเรียนค่ะมา
I have taken out my
Taking out my Invisalign, I will.
ได้ยินเสียง เนาะ
Invisalign, and this is the album. <laughs> Ah!
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal.
ฮัลโหลนักเรียนยังอยู่กับครูไหม มันหลุดปะมันหลุดใช่ไหม
หลุดครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ มันเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ได้เต็มหน้าจอนะนักเรียน <laughs> เป็นอย่างนี้
What I want when I'm wanting to. My soul so cynical. So you're a tough guy, like you really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy.
Duh.
I'm the bad guy. I like it when you take control, even if you know that you don't own me. I'll let you play the role, I'll be your animal. My mommy likes to sing along with
อืม ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ stop share ก่อน อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ดูคลิปไปสองคลิป ชอบชอบอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างสองอันแรก อันแรกที่เป็น Rose กับอันที่สองเป็น Bad Guy
เอ่อชอบชอบเพลงที่สองครับ
อ๋อ ชอบเพลงที่สองอืม แล้วภูรินัทล่ะคะ ชอบเพลงไหนมากกว่ากัน เพลงหนึ่งกับเพลงสอง ถ้าเขินอายสามารถพิมพ์ได้นะ ชอบเพลงไหนมากกว่ากันหนึ่งสอง พิมพ์ได้ค่ะ อ่า
เพลงที่สองจ้า
อ๋อ ชอบเพลงที่สองนะคะ ทำไมทำไมถึงชอบเพลงที่สองอะทำไมถึงชอบเพลงที่สอง มีอะไรแบบ ที่แบบชอบในในเพลงใน เอ็ม วี เหรอคะ สีแสงเงาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าอะไรเอ่ย
ชอบเพลงที่สองเพราะว่ามันมีการเล่นสีแล้วก็การใช้แสงที่รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกว่าให้อารมณ์ที่ที่มีความอาร์ตมากมากกว่าเพลงแรกค่ะ
อืม แล้วธาราเทพล่ะคะ ทำไมถึงชอบเพลงสองมากกว่ากัน
เพราะว่าเพลงเพลงสองมีจังหวะสนุกสนานครับครูแล้วก็มี
I'm the bad guy.
Duh.
สีสวยครับแล้วก็น่าดึงดูดมากกว่าครับเลยชอบ
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง ก็เรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ มันก็คือเรื่องสุนทรียภาพทางศิลปะเนาะ โดยสุนทรียภาพอ่ะมันคือสิ่งที่เราเนี่ยได้รับจากการที่เราเนี่ยเอ่อดูหรือว่าสัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างที่เราเนี่ยได้เห็น แล้วเราก็เลยสามารถสัมผัสถึงเห็นถึงคุณค่าของมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าเอ่อ ทัศนธาตุที่สัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นสีแสงเงารูปร่างรูปทรงหรือว่าจะเป็นเรื่องของความหมายต่างๆซึ่งสิ่งพวกนี้มันเอ่อเกิดจาก ประสบการณ์ชีวิตของตัวเราเองด้วยนะคะว่าเราอ่ะจะสามารถรับรู้ถึงสุนทรียภาพเนี้ยได้มากน้อยแค่ไหนหรือแตกต่างกันยังไงเนี่ยแหละมันก็เหมือนกับการที่เราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรมากกว่ากันเนาะอย่างที่เอ่อนักเรียนทั้งสองคนชอบเพลงที่สองมากกว่าเพลงแรกเนาะแต่ก็อาจจะมีคนที่ชอบเพลงแรกมากกว่าเพลงสองเนาะค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในเรื่องของการเกริ่นนำของเอ่อการเรียนในวันนี้เดี๋ยวเราไปเข้าเรียน กันเลยดีกว่าเนาะไม่เป็นการเสียเวลาไป